โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่เด้อพ่อแม่พี่น้องโดยหลังจากที่ทางน้องแหล่กะบ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งประมาณ กะหลายมืออยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องโดยก็ต้องขอโทษหลายๆเด้อโดย มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่กะอยู่เฮือนมื้อนี้เนาะโดย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเข้าไปกันเลยทางสร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดแล้วมื้อนี้ โดย แต่ละมือก็ฝนตกตลอดเลย เอาเอาหินออกวะนี่ นี่เด้
มีไงครับ
นี่
เก็บเอานะ มันไปคำบ่
ที่มาก่อบันไดแล้วบัดนี้ก่อในห้องนะบ่
ก็ขั้นในห้องนี้หมดทั้งแล้ว
เออ
ก็ห้องนอน
ก็ห้องน้ำ
ห้องน้ำบ่แม่นห้องนอน สบายดีแม่
สบายดี
<laughs> ก้อยซำนี่ก่อนบ่
เออทำนี่ก็พอแล้ว
อืม
นั่งสี่ห้า
ก้อยเทละน้อยอ่ะ
เนี่ย
ก้อยเทละน้อยแม่นบ่
อืมแล้วนะ
ดีอันนี้เกาะมือว่านเนาะนี่
อืม
นี่ก็เทเทคานมือซื่นนั่นเนาะ เห็นบ่ เทคานมือซื่นนั่นเนาะอันนี้
อ่าให้มันเจอนะ
<laughs> อันนี้ก็ก่อเมื่อวานนี่ก็คือการก่อให้มันสุดเลยบาทนี้เนาะ อ่าตัว ใกล้สิได้เข้าห้องน้ำแล้ว ถ้าน้องแลสิบ่กล้าเข้าเพราะว่า บ่มีประตูอันนั้น บ่มีบนบัง
ฮะ
มันห้องน้ำนี่นะ
ก็จะมีบันบัง
บ่มีบนบังบนนี้ ต้องใส่บ้าน
มันสิบังบ่
ฮะ
อ๋อมันแคบได้บัด บังอยู่บ่
ป้าอยู่ห้องน้ำนี่ก็ไปตาห้อนี่เลยเนาะเขามา
มาถึงแดดเพราะนั้นหอน ต้องใส่พัดลมมาแล้ว
<laughs> ดิ เมื่อวานนี้ก็ทางเทิง กำลัง อึ๊บ กำลังตักปูนตอนนี้
นกหมอเนี่ยกับลูกมอก
ก็เลยมาผู้เดียวเด้อ ลูกบ่ขึ้นก็เลยมาผู้เดียวว่ะ ให้เบิ่งทางหน้ากันเนาะพ่อแม่พี่น้อง สร้างเพิ่นกาม มาผู้เดียว เพราะว่าทางสร้างอ้ายผู้หนึ่งกะ เพิ่นบ่สบายเนาะพ่อแม่พี่น้องมาบ่ได้ก็เลยบ่ได้มา อืม
อยากกินข้าวเนี่ยเนาะ
บ้าตัวท้องฟ้าก็คือฝนสิตกคือเก่ามื้อนี้ เป็นหยังมันคือเป็นแนวนี้เนาะ
คืนนี้ก็ตกได้คืนนี้ก็ได้
ตกบ่แม่เฮาคือบ่ฮู้มื้อ
อ่าใช่ใช่ แง่แง่
ถูพืชแม่เพิ่นก็ได้ ทางน้องแหล่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง โดนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยก็ต้องขอโทษหลายๆเด้อ ทางน้องแหล่ก็ โอ้ เงินได้ก็ว่าสิทายาแนวอยู่นี่แต่ว่า มือได้กับพ้นตกเลยไปทาฮะ
เออท่าแล้วนะ เออท่าแล้วนะ
ยังนี่เด้ยังเห็นเป็นทรายอยู่ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> บ่มีแนวกิน จะหน่อยว่าสิไปห้านว่ะ ซื้อแนวกินแนวอยู่แนวกิน บางมื้อก็หาหน่อไม้มากินตำหอกมังหุ่งไป
ไม่คือขึ้นเด้อคือเด้อ น่าน่า ขึ้นแล้วเด้ฮะ
ยังเสไว้อยู่บ่ กำลัง หมาปูนอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องกับทราย บดก้อยใส่กันแล้วมันก็ง่าย บ่คือแบบ ถอกน้ำใส่เลยแล้วก็ก้อยเลยแหละมันมันหนัก เสะเสะ เพิ่นใส่อันนี้ ทางหลังบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง ห้องน้ำสองห้อง มื้อซืนนะก็ทางสร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดกับเมียเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องเหลก็ ไปอนามัยเฮือนไอ้ธงก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็บ่มีเน็ตพร้อมมื้อนั้นเนาะ ทางเพิ่นละตีเพิ่นเติมให้ทางน้องเหลก็ สิบพันก็ ลงยากขนาดแบบอัน ไปลงอยู่นอกมันก็ยังแบบฝนตกนะก็เลย ถือกันเลยกับอันบ่มีสัญญาณนะ แล้วก็ โหลดบ่ได้จักเทื่อ เงินเบิดฟรีซื่อๆ อันเติมสิบพันนั่นแหละ แบบช่วงนี้ก็ เป็นช่วงหน้าฝนแน่ ฝนก็ตกตลอดเลย
สี่สามสิบหก
มื้อนั้นก็บ่ได้ปกไว้ถึงน้ำ ก่อนบอกก็ได้
บล็อกเรามาจังลอยหรอ เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดพุทธิเบิร์ดหนึ่ง พอเต็มแล้วพุทธิเบิร์ด
พอดีบ่
เออ พอขึ้นสี่ก้อนพอดีขึ้นขึ้นหาก้อนบ่หมดบ่พอ
อืม ขึ้นได้ปะ โอ้สุดยอด เก่งมาก ขึ้นก่อทางเทิงจนสุดบาดนี้
พอนะพอ
อ่ากะ เออมีแต่ฮอนนี่บ่
พอเล็กตัว
เออฮอนเล็กตัวเทิงนั่น
พอแล้ว อืม
เออ
พอเนาะ พอกันนี่คือ หนึ่งสองสามอีกสามแถว ก็ยังคนสูงสูงคนเนาะ
ตัวใด
นี่วิผู้ทองแล้ว ไม่จะมาทองไม่จะปีขึ้นไหน
บ่มีดอกบ่ได้ดอก
มันเขาบอกโตมาง่อยบัง
ฮะ
มันเขาบอกโตมาง่อยบัง
สิเอามาแต่ใช้โตะ <laughs> อ่าตอนนี้ก็เก้าโมงไวอีหลีเวลานี่กะ
เอามึงเลย
แม่น
มาครับ
เก้าโมงเท่าใดเก้าโมงสี่สิบเอ็ด ฝนมาอีกแล้วบ่นี่ คือมีเสียง
คนบ่
โอ้ ครึ้มตลอดเลย เบิ่งคือฝนสิมาตลอด พอบ่นำนะ เกียงยังเจ้าได้
โอ้เกียงเลย มันตกใส่มันไหลไปเลย
อืม
เดี๋ยวกันเหมือนตาย
แท็กซี่
กำลังเริ่มก่อเลยบาทนี้ สุดบ่เล็ก
บ่ฟ้าไปใช้เด้อเท้าท้องเด้อเจ้าได้ไหมเด้อ
เป็นยัง
ตรงบล็อกตรงยังให้นี่
แล้วค่อยไปใช้
โอ้
บนแว
บ่ฟ้าไปใช้ ฮะ
จะแชร์ค่อยไปใช้
ตรงบล็อกตรงยังให้ข่อยนี่ตักปูนให้ข่อย
เราบอกให้ตักบล็อกให้เราตักบล็อก
ตอนลงนี่ เจ้าน้อยก็แล้วสิพาลงไปลักแปดนี่
ไปใส่ไปหลักแปด
พาเราไป ถือซีน
ซื้อซีนวะโอ้ซื้อซีนมาลาบวะ
นี่ แล้วอยากซีน
คือซีนบะ
สบายดีน้องดี
ไปดิ
<laughs> สบายดีขึ้นมา สบายดีหำ
ไปดิ
อ้าไก่คันเลย
แห้งเลยวะ
แจ้งแล้ว
<laughs> แจ้งแล้ว
ชื่อพิมพ์ไปเลยอันนี้ไป
โยโนโยโน
ชื่อพิมพ์
จูดก็จูดแหละจูดจูดก็จูดเลย
นี่ไปไกลคัน
อ่าตัว โดยทางน้องแหล่ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยกะ ตอนนี้ก็สวยเติบแล้วแล้วก็ ทางแม่ก็อยากกินข้าวเลยยังไม่ได้กินข้าวเช้าเถื่อโดย โดยจากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็ ขอขอบใจทางแม่ทองแดงที่ โอนเงินมาให้น้องแหล่ได้เติมบัตร ลงคลิปเด้อหนึ่งพันบาทเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยกะทางน้องแหล่ก็ขอให้แม่เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัย ลำลำรวยๆเด้อแม่เด้อสาธุโดย โดยจากคลิปนี้ทางน้องแหล่กะ สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนทางน้องแหล่กะขอขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลย ก็มี ก็มีแม่ผัดแม่แคนาดาแม่ชมจิตแล้วก็แม่อินเขียนแล้วก็แม่วิภาพรแม่วันแม่กัทลีแม่อรุณี แล้วก็แม่อเมริกาแล้วก็เอื้อยคนไทยแล้วก็แม่แสงแล้วก็ พระอาจารย์ที่เพิ่นซื้อดินให้น้องแหล่ลุงเฮิมเพิ่นลาตีทุกคนที่ซอยน้องแหล่เข้ามาทั้งน้องแหล่ก็ขอให้ทุกทุกท่านอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยเหตุธุรกิจยังก็ขอให้เจริญเจริญเด้อลำลำรวยๆเด้อสาธุโดยจากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บความโฆษณา โดยจากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี